สิบ เคล็ดลับการบริหารธุรกิจครอบครัวจากงาน SET Family Business ครั้งที่ สอง นี้ การพูดคุยเรื่อง Sensitive Issue การสื่อสารเรื่องบางอย่างที่มันรู้สึกเปราะบางอ่อนไหวภายในครอบครัวเนี่ยควรที่จะพูดคุยกันเมื่อทุกคนอยู่ในสภาวะหลาย ๆ ธุรกิจครอบครัวมักติดกับดักการเงิน แต่ว่าธุรกิจครอบครัวระดับโลกเขาไม่ได้มองแค่เรื่องตัวเงินแล้วครับ มีเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจครอบครัวที่มีแผนการสืบทอด อย่างเป็น process สมาชิกครอบครัวรุ่นใหม่ๆที่ไปเปิดธุรกิจ แต่ขยายธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่เรียกว่าการแตกกงสีธรรมนูญครอบครัวเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เครื่องมือในการแก้ปัญหา Family Office สำนักงานครอบครัวเนี่ยมันเป็นเพียงการลงทุนภายในครอบครัวหรือเป็น investment company เท่านั้นเอง ในความเป็นจริงคือมันไม่ใช่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกับกงสีนะครับ ทุกคนครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง และวันที่ สอง สิงหาคม ทางตลาดหลักทรัพย์หรือเซ็ตได้มีการจัดงานสัมมนาขึ้นมา ชื่องานว่า Set Annual Conference on Family Business นะครับ หัวข้อของปีนี้เนี่ยคือเรื่อง Globalize Asia หรือถ้าให้เป็นชื่อภาษาไทยตรงนี้เนี่ยคือธุรกิจครอบครัวภายใต้พลวัตการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคเอเชีย ในการสืบทอดและการเติบโตอย่างยั่งยืน งานสัมมนานี้เนี่ยมีผู้บรรยายหลายท่าน มีแขกรับเชิญหลาย ๆ คน ผู้บรรยายที่เป็นบุคลากรต่างประเทศ อย่างเช่นคุณมาร์ตินโร ซึ่งเป็นบุคลากรที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจครอบครัวอย่างมากนะครับ อยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็คุณมินิเพงหรือว่าเป็น professor อยู่ที่ฮ่องกง University เนี่ย ท่านก็ได้ให้เกียรติมาบรรยายในเรื่องของธุรกิจครอบครัวในเรื่องของ Family Office ที่มีบทบาทสำคัญมากขึ้นในธุรกิจครอบครัวในยุคปัจจุบัน รวมไปถึงแขกรับเชิญที่เป็นเจ้าของที่เป็นทายาทที่เป็นผู้บริหารธุรกิจครอบครัวที่มาแชร์ไอเดียต่างๆ ในเรื่องของการทำธุรกิจครอบครัวอย่างไร ต่อยอดธุรกิจครอบครัวสร้างความมั่งคั่ง รวมไปถึงสืบทอดธุรกิจครอบครัวยังไงให้เป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็สามารถส่งต่อ ธุรกิจครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่นต่อๆไป มีทั้งคุณชนินนะครับที่เป็นผู้บริหารจากทางบ้านปู มีคุณวิกรมกรมดิษฐ์เจ้าของนิคมอุตสาหกรรมอมตะ มีคุณกอบการเป็นทายาทโตชิบะ มีคุณเย็บผู้ก่อตั้งอปิโกไฮเทค มีคุณพรชนกซึ่งเขาเป็นมืออาชีพ เป็น professional ที่ทำงานอยู่ในเซ็นทรัลเขามี insight ต่างๆ มีคุณอัญรัตน์ผู้สืบทอด เป็นผู้บริหาร Jubilee Diamond มีคุณวิรทิพย์เป็นทายาทของ จี คิว และแน่นอนครับมีคุณเจนวพลเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้ชำนาญ แล้วก็เป็นเจ้าขององค์กรหนึ่งที่เรียกว่า Family Business Asia นี่แหละครับ ก็คือเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพต่างๆ เขาก็ได้มาแชร์ในการ SET Family Business ครั้งที่ สอง ที่เพิ่งจบไปไม่นาน ทีนี้เนี่ยคลิปวิดีโอนี้ผมขอมานำเสนอในเรื่องของ สิบ เคล็ดลับการบริหารธุรกิจครอบครัวที่ผมจับประเด็นได้จากงาน SET Family Business ครั้งที่ สอง นี้นะครับ ผมสรุปมา จาก สอง วันทั้งหมดเนี่ยงาน สอง วันเต็ม สรุปเหลือ สิบ เคล็ดลับนะครับเพื่อให้ทุกคนได้รับชมกัน โดย สิบ เคล็ดลับนี้ผมขอแบ่งเป็น สี่ เรื่องสำคัญสำคัญ เรื่องแรกคือเรื่องของ Communication และ values การสื่อสารและค่านิยม มันมีความสำคัญอย่างไรกับธุรกิจครอบครัวของเรานะครับ Communication and value เรื่องแรกครับ เคล็ดลับเรื่องแรกเลยคือการพูดคุยเรื่อง sensitive issue การสื่อสารเรื่องบางอย่างที่มันรู้สึกเปราะบางอ่อนไหวภายในครอบครัวเนี่ยมันก็ควรที่จะพูดคุยกันเมื่อทุกคนอยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยทางด้านจิตใจ ผมจะเรียกว่าจิตใจหรือว่าถ้าเทอมที่เขาใช้คือ psychological safety นะครับ ถ้าเราลองย้อนดูสภาวะต่างๆ หรือว่าเหตุการณ์ในครอบครัวเรา หลายๆครั้งเรื่องอ่อนไหว อย่างเช่นเรื่องหุ้น เรื่องที่ดิน เรื่องตำแหน่งบริหารต่างๆเนี่ย เรามักจะพูดคุยกันในสภาวะที่ตึงเครียด การพูดคุยอยู่ในห้องประชุม เสร็จประชุมเราถึงค่อยประชุมกันไป แต่ว่าคุณมาร์ตินโรเนี่ยเขาก็ได้แนะนำหลักการสื่อสารภายในธุรกิจครอบครัว การพูดคุยเรื่องที่มัน sensitive ที่มันดูอ่อนไหว ที่มันดูว่ามันจะเป็นจุด trigger ง่ายๆของหลายธุรกิจครอบครัวเนี่ย ควรอยู่ในสภาวะที่ทุกคนรู้สึกสบายใจที่จะพูดคุยกัน การที่อยู่ใน psychological safety สมาชิกครอบครัวทุกคนจะต้องสร้างสภาวะนั้นขึ้นมาเองนะครับ อาจจะเกิดได้จากการทำกิจกรรมที่ร่วมกัน อย่างเช่น Family Trip หรือการพูดคุยเรื่องต่างๆที่ตอนอยู่ที่บ้าน แล้วก็สื่อสารว่าเราขอมีการพูดคุยเรื่องนี้กันอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ได้มีใครผิด ไม่ได้มีใครถูก ไม่ได้มีการจะต้องคาดคั้นเอาคำตอบณตอนนี้เลย ทั้งนี้เนี่ยถ้าเรามองไปดูว่าเอ้ยถ้าครอบครัวเราดันไปพูดคุยเรื่องอ่อนไหวเรื่องที่มันเซนซิทีฟตอนที่มันตอนที่สมาชิกครอบครัวทุกๆคนไม่ได้มีความรู้สึกปลอดภัย ไม่ได้มีความพร้อมขนาดนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แต่ละคนมีความรู้สึกร่วมหรือว่าถูก trigger ได้ง่ายๆ ความเครียดความไม่พร้อมที่จะพูดคุยมันก็ปะทุขึ้นมา จนสุดท้ายมันก็ระเบิดเป็นในเรื่องของอารมณ์ต่างๆ lead ไปสู่การทะเลาะนะครับ ผลสุดท้ายก็คือการทะเลาะกัน ก่อให้เกิดความบาดหมาง แล้วก็ทำให้ครอบครัวไม่สามารถพูดคุยเรื่องดังกล่าวได้อีกเป็นระยะหรือว่าตลอดไปเลย อันนี้คือเคล็ดลับที่หนึ่งนะครับของการบริหารธุรกิจครอบครัวที่ดี ยังอยู่ในเรื่องของการสื่อสารและค่านิยมนะครับ เคล็ดลับที่สอง คือ Family Harmony Family Value เนี่ยหรือว่าความปรองดองภายในครอบครัว ค่านิยมของครอบครัว คือกุญแจความสำเร็จของธุรกิจครอบครัวที่ประสบความสำเร็จหลายๆ ครอบครัวที่เขาได้มาบรรยาย แล้วก็หลายๆ ครอบครัวที่เขาก็ได้ให้ Case Study ต่างๆ ในงานสัมมนานี้ เขาบอกว่าหลายธุรกิจครอบครัวเนี่ยมักมุ่งหวังมองความสำเร็จไปในเรื่องของรายได้ ผลกำไร Top line Revenue Bottom line Profit เขามุ่งหวังเรื่องนี้ตลอดเวลา หลายๆธุรกิจครอบครัวมักติดกับดักการเงิน มองเรื่องของการเงินตลอดเวลา แต่ว่าธุรกิจครอบครัวระดับโลกที่เขา อยู่ได้นานๆประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาไม่ได้มองแค่เรื่องตัวเงินแล้วครับแต่เขามองความปรองดองเขามองค่านิยมต่างๆภายในสมาชิกครอบครัวเนี่ยเป็นตัวแปรหนึ่งเป็นอีกหนึ่งหมุดของความสำเร็จภายในธุรกิจครอบครัวของเขาถ้าเรามองธุรกิจครอบครัวในตลาดหลักทรัพย์เราอาจจะดูได้เกณฑ์วัดต่างๆ อี เอส จี เอส ดี จี เอส ต่างๆเนี่ยที่เขาวัดในเรื่องของความสำเร็จ ธุรกิจที่มันมี ซี จี Corporate Governance มี ซี เอส อาร์ ต่างๆเนี่ยคือมันไม่ได้เรื่องของการเงินแล้วมี Case Study หนึ่งที่เขาเล่าภายในงานสัมมนาครับคือครอบครัวของถ้าคนไทยจะชอบเรียกว่าลีกุมกีนะครับเป็นซอสต่างๆที่คนไทยรู้จักกันซอสต่างๆซอสหอยนางรมต่างๆนี่แหละครอบครัวนี้มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกอยู่ห้าคนผู้ชายสี่ผู้หญิงหนึ่งก็ตามขนบธรรมเนียมจีนคุณพ่อท่านก็ให้หุ้นกับผู้ชายทั้งสี่คนไปโดยที่เขาก็มองว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพียงสมาชิกชั่วคราว temporary family member เท่านั้นอันนี้คือตามขนบธรรมเนียมประเพณีของจีนทีนี้ก็ตามธรรมเนียมครับผู้หญิงท่านก็แต่งงานออกไปกับคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งเขาก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตระดับหนึ่งนะเขาก็แต่งงานกันออกไปพอถึงช่วงเวลาหนึ่งครับทางน้องผู้ชายคนเล็กก็ได้ buy out ออกจากธุรกิจครอบครัวไปเหลืออยู่สามคน ผู้หญิงที่เขาแต่งงานเขาก็กลับเข้ามาช่วยธุรกิจครอบครัวของเขาทีนี้แหละครับตามขนบธรรมเนียมประเพณีจีนเดิมเนี่ยเขาก็มองว่าการที่ผู้หญิงกลับมาไม่ได้มีผลเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นตัวแปรของการหารหุ้นเพิ่มเติมแต่อย่างใดแต่เนื่องจากว่าครอบครัวนี้เนี่ยมีการสื่อสารอย่างเป็นระยะรวมไปถึงมีค่านิยม มีความปรองดองกันสูงค่านิยมของบ้านนี้เนี่ยคือ we มากกว่า I หรือว่าความเป็นเราเนี่ยความเป็นกลุ่มความเป็นหมู่คณะเนี่ยมันมากกว่าตัวบุคคล นะครับผมเขาเลยมองว่าการที่ทางผู้หญิงเขากลับมาเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่าผู้หญิงเขาก็คือสมาชิกครอบครัวคนหนึ่งเขาเป็น we เขาเป็นกลุ่มก้อนเขาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้น ครอบครัวก็เลยมีการพูดคุยสื่อสารกันภายในจนสุดท้ายเสนอให้หุ้นกับทางผู้หญิงเขานะครับตอนแรกผู้หญิงเขาก็ปฏิเสธเพราะเขาก็มองว่าเอ๊ะตามประเพณีตามความเชื่อเดิมเนี่ยเขาก็ไม่สมควรที่จะได้หุ้นนะแต่ว่าเมื่อจากมีการสื่อสารซึ่งเด็กๆเป็นคนสื่อสารผู้ใหญ่ก็เห็นชอบทางผู้หญิงหลังจากที่ปฏิเสธมา สองสาม รอบนะครับเขาก็ตอบรับในการได้หุ้นนะครับแล้วก็มีการเกลี่ยหุ้นระหว่างสมาชิกครอบครัวระหว่างกัน ทีนี้เนี่ยเราเห็นได้เลยว่าธุรกิจครอบครัวอย่างลีกงกีซึ่งเขามีประวัติอย่างยาวนานมาเรียกได้ว่าเป็นร้อยปีเนี่ยซึ่งเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจครอบครัวที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้มองเรื่องตัวเงิน เขามองเรื่องของความปรองดองเขามองเรื่องของค่านิยมแล้วเอาค่านิยมเป็นตัวเป็นตัวหลีดธุรกิจด้วยซ้ำค่านิยมครอบครัว ไม่ใช่เป็นคำสวยหรูที่เจ้าสัวหลายๆคนเขาตั้งมาตอนที่เขารวยแล้ว และเขาอยากกำกับดูแลตีกรอบให้กับลูกหลาน อันนี้ไม่ใช่เลย สิ่งที่เขาบอกคือเขาวาง Family Value หรือค่านิยม เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของสมาชิกครอบครัวเนี่ยเขาวางตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ได้ประสบความสำเร็จมากขนาดนั้นด้วยซ้ำจากตัว Case Study ต่างๆของลีกุงกีเนี่ยเขาบอกว่าเขาวางกฎระเบียบค่านิยมของครอบครัวไปตั้งแต่ตอนที่ธุรกิจครอบครัวของเขากำลังเริ่มต้นใหม่ๆด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่หลายธุรกิจครอบครัวสามารถนำไปปรับใช้ได้ สื่อสารกับคนในครอบครัว และที่สำคัญต้องสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นสำคัญเรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องของการสืบทอด ผมขอย้ายไปที่เคล็ดลับที่สามเลยละกัน เคล็ดลับที่สามคือการวางแผนการสืบทอดกิจการธุรกิจครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในธุรกิจครอบครัวเป็นอย่างมาก หลายๆครอบครัวที่เขาได้มาบรรยายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในธุรกิจครอบครัวเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ตามสถิติที่เขาทำ research มา มีเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจครอบครัวที่มีแผนการสืบทอด อย่างเป็น process นะครับ มีการสื่อสาร มีการวางกฎเกณฑ์ มีการดำเนินการสืบทอดกิจการ มีการแจ้งให้กับผู้รับมอบหรือ successor เขาได้ทราบจริงๆ อันนี้คือกระบวนการที่ที่ครบลูปและเขาได้แจ้งว่ามันมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือล่ะ อาจจะมีการบอกว่า เอ่อ มีไอเดียนะ หรืออาจจะบอกว่าไม่ได้คิดเลย เพราะว่าคิดว่ามันก็ เมื่อเขาไม่อยู่แล้ว เขาก็ปล่อยให้ลูกหลานทำต่อ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีความจำเป็นแต่อย่างใด ทีนี้เนี่ยก็ไฮไลท์ตรงนี้นิดนึง ผู้ใหญ่หลายๆท่านเขาก็จะบอกว่า เอ้ย เขามีไอเดียในหัวแล้วนะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นการวางแผนการสืบทอดกิจการหรือเปล่า ตามกระบวนการที่ถูกต้องแค่ไอเดียที่ไม่ได้เอามาวางแผน เป็นแค่ไอเดียที่ไม่ได้เอามาสื่อสารให้กับคนในครอบครัว เขาจะยังไม่ได้ถือว่าเป็นการวางแผนสืบทอดกิจการ ทีนี้เนี่ยหากธุรกิจครอบครัวไม่ได้สื่อสาร ไม่ได้วางแผนการสืบทอดธุรกิจ ไม่ได้วางแผนการสืบทอดกิจการ อย่างเป็นกระบวนการเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ความโปร่งใส กระบวนการต่างๆ การสืบทอด การตั้งคำถามภายในครอบครัว รุ่นเด็ก ตั้งคำถามผู้ใหญ่ อนาคตจะเป็นยังไง career path ของเขานะครับ แล้วก็การเติบโตของธุรกิจ การที่เขาจะก้าวขึ้นมาในระดับผู้บริหารเมื่อไหร่ยังไง การที่มีมืออาชีพในธุรกิจครอบครัวจะเป็นได้มากน้อยขนาดไหน วันนี้เรื่องทั้งหมดนี้คือเรื่องของการสืบทอดกิจการทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ได้สื่อสารตรงนี้เนี่ยมันจะไปสร้างรอยร้าวเล็กๆภายในครอบครัวแล้วก็จะขยายใหญ่ขึ้น ผลสุดท้ายก็คือสมาชิกครอบครัวรุ่นใหม่ๆก็ไม่ได้อยากที่จะสืบทอดกิจการตรงนี้ แล้วก็ exit กันออกไป เราจะได้เห็นหลายๆเคสกรณีที่สมาชิกครอบครัวเมื่อผู้ใหญ่ไม่ได้วางแผนการสืบทอดเนี่ย เขาก็ยินดีที่จะ exit เคล็ดลับที่สี่ครับยังอยู่ในเรื่องของ succession คือทรัพย์สิน Estate ต่างๆที่สมาชิกครอบครัวแต่ละคนได้รับเนี่ย เขาได้รับเพื่อจุดประสงค์ในการส่งต่อ เท่านั้นไม่ได้รับไว้เป็นของเราแล้วก็จะเอา exit ออกจากครอบครัวออกไปได้แต่อย่างใดนะครับเรามักจะเห็นหลายธุรกิจครอบครัวบอกว่าเมื่อฉันได้หุ้นฉันจะทำอะไรกับหุ้นของฉันก็ได้ฉันจะขายฉันยินดีที่จะขายเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดเป็น ข้อกังขาในหลายธุรกิจครอบครัวว่าเอ้ยการที่ธุรกิจครอบครัว ผู้ใหญ่เนี่ยจะให้หุ้นกับเด็กๆเครือญาติแต่ละคนเนี่ยที่เป็นรุ่นเล็กๆมันมันเหมาะสมแล้วหรือเปล่านะครับ mindset ดังกล่าวนี่แหละมันคือ mindset ที่หลายๆธุรกิจครอบครัวที่ประสบความสำเร็จเขาปรับใช้กันคือทรัพย์สินที่ได้ณตอนนี้หุ้นที่ดินหรือว่าทรัพย์สินเงินทองต่างๆเนี่ยอ่ะมันจะต้องมีการใช้จ่ายกันเป็นปกติ แต่ว่าทรัพย์สินที่เป็นในเชิงของความเจ้าของเรื่องหุ้น เขารับไว้เพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานเท่านั้นเอง นี่แหละครับมันจะไปเชื่อมโยงกับ value เป็นการสื่อสารว่าสมาชิกครอบครัวที่ได้รับหุ้นเขาก็ต้องรับไว้แล้วก็ส่งต่อให้กับลูกหรือถ้าใครไม่มีลูกก็รับเสร็จส่งต่อให้หลานเพื่อให้แต่ละคนมีความรู้สึกเป็นเจ้าของแล้วก็ตามกลยุทธ์ของธุรกิจครอบครัวจริงๆคือการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นทีนี้ถ้าเราไม่ได้มีการพูดคุยสื่อสารว่าทรัพย์สินเนี่ยมันมีไว้เพื่อส่งต่อเนี่ยหลายๆธุรกิจครอบครัวแม้กระทั่งธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์นะครับเมื่อไม่ได้มีการวางกฎเกณฑ์กรอบการกำกับดูแลครอบครัวอย่างชัดเจนเนี่ย เมื่อเกิดข้อพิพาทภายในครอบครัวหลายๆคนก็ยินดีที่จะ buy out และสุดท้ายก็จะมี buyer บางท่านเป็นบุคคลภายนอกยินดีที่จะซื้อหุ้นอ่านี่ก็เกิดการครอบครองกิจการต่างๆไปเพราะฉะนั้น ทรัพย์สินที่ครอบครัวได้รับมีไว้เพื่อส่งต่อไม่ใช่มีไว้เพื่อบริหารจัดการตามเจตนารมณ์ของเราเองอันนี้คือเคล็ดลับที่สี่ย้ายไปเรื่องสำคัญเรื่องที่สามครับคือเรื่องของโครงสร้างผมไปเคล็ดลับที่ห้าแล้ว เคล็ดลับที่ห้าคือธุรกิจครอบครัวต้องแยกการบริหารเรื่องของธุรกิจออกจากความเป็นเจ้าของหรือเรื่องของ ownership การถือหุ้นและความเป็นครอบครัวความเป็น family นะครับ ต้องแยกออกจากกันให้ได้เรื่องของ business เรื่องของ ownership แล้วก็เรื่องของ family ทีนี้เนี่ยมันดูเป็นเรื่องนามธรรมมากๆเลยมันจะทำกันได้อย่างไรนะครับลงไปสู่การปฏิบัติจริงๆคือการวางโครงสร้างให้มันเป็นระบบระเบียบการจัดโครงสร้างชัดเจนว่าอะไรคือ entity หรืออะไรคือองค์กรเฉพาะครอบครัวเฉพาะธุรกิจแล้วใครคือผู้ถือหุ้นบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนเป็นอย่างไรถ้าเราเห็นหลายๆธุรกิจครอบครัวที่มีการจัดโครงสร้างกิจการ เขาบอกว่าสมาชิกครอบครัวความเป็นครอบครัวเนี่ยจะอยู่ในบริษัทบริษัทหนึ่งที่เรียกว่า Family Holding ความเป็นครอบครัวนี้ Family Holding นี้แหละก็จะถือหุ้นธุรกิจถือหุ้นองค์กรต่างๆการบริหารของครอบครัวเนี่ยหรือว่าเป็นอองค์กรที่ทำกำไรธุรกิจครอบครัวณปัจจุบันอาจจะมีหนึ่ง สอง สามหรือไปเรื่อยๆเริ่มมีการแยกความเป็นครอบครัวแล้วก็ความเป็นธุรกิจแล้วการแยกตรงนี้มีจุดเชื่อมในเรื่องของการถือหุ้น ความเป็น Family Holding ความเป็นกงสีนี่แหละ จะถือหุ้นบริษัทข้างล่าง ตามสัดส่วนที่สมาชิกครอบครัวกำหนด แล้วก็ยังถือว่าเป็นการครอบครอง แล้วก็ทำให้ธุรกิจนั้นก็เป็นธุรกิจครอบครัวอยู่ ดังนั้นการวางโครงสร้างธุรกิจผ่านโครงสร้างการถือหุ้นเนี่ย แล้วก็วางโครงสร้างการบริหาร การมองว่าผู้ใหญ่เมื่อเขาถึงณเวลาหนึ่งก็จะไปเป็นกรรมการ ไปเป็นผู้ถือหุ้นแทนเนี่ย มันก็จะทำให้สมาชิกครอบครัวรุ่นเด็กๆ อยากเข้ามาทำงาน รู้สึกว่าตัวเองมีพื้นที่ในการเติบโต ตัวเองมีพื้นที่มีไอเดียในการบริหารต่างๆ ตามสไตล์ของตัวเอง ดังนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็หลายธุรกิจครอบครัว ณ ปัจจุบันเขาก็เริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับ เคล็ดลับที่ หก ยังอยู่ในเรื่องของโครงสร้างนะครับ คือตลาดหลักทรัพย์ หรือตลาดทุนเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ tools หรือว่าเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ทางออกทั้งหมดของความมั่งคั่งยั่งยืนของธุรกิจครอบครัว หลายธุรกิจครอบครัวมักจะมองว่าเมื่อธุรกิจเติบโตไปได้สักระยะหนึ่ง การเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะทำให้สมาชิกครอบครัวทุกคนแฮปปี้ จะทำให้ธุรกิจครอบครัวเป็นมืออาชีพ มันจะทำให้มีช่องทางการขยายกิจการ การเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทางเราก็จะได้ทุนจากภายนอกที่ไม่ใช่เป็นเพียง banking อย่างเดียวเท่านั้นและไม่ใช่เป็นเพียงการ เจ วี อย่างเดียวแล้ว มันคือการที่ทำให้การสร้างความเป็นมืออาชีพ การถูก external audit ต่างๆ มาตรฐานการบัญชีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันย่อมทำให้ธุรกิจครอบครัวเป็นมืออาชีพ แล้วก็มืออาชีพพนักงานต่างๆ เขาก็จะ เข้ามาทำงานมากขึ้น bargaining power มีมากขึ้น แต่ในเรื่องของความปรองดอง การสื่อสาร หรือแม้กระทั่งค่านิยม family value ต่างๆเนี่ย การเข้าตลาดหลักทรัพย์อาจจะไม่ใช่ทางออกซะทีเดียว เพราะว่าการสร้างความปรองดองเนี่ย การทำธรรมนูญครอบครัว การปฏิบัติใช้ธรรมนูญครอบครัว หรือว่า Family Office ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปคุยในเคล็ดลับหลังๆเนี่ย มันคือการสร้างความปรองดองที่แท้จริง เพราะฉะนั้นสรุปประเด็นตรงนี้คือตลาดหลักทรัพย์เป็นเพียงหนึ่งเครื่องมือในการ raise fund ทำให้ธุรกิจครอบครัวสามารถมีทุนทรัพย์มากขึ้น ไปลงทุนขยายกิจการสร้างความมืออาชีพมากขึ้น แต่ในเรื่องความปรองดองแล้ว สมาชิกครอบครัวจะต้องทำต่อปฏิบัติต่อ แล้วก็ take action ต่อไปด้วยตัวเอง หรือว่ามีมืออาชีพมีที่ปรึกษาเข้าไปช่วยสนับสนุนการให้แนวทางต่างๆ ที่ถูกต้องแก่สมาชิกครอบครัวต่อไป ผมไปที่เคล็ดลับที่ เจ็ด ครับผมยังอยู่ในเรื่องของโครงสร้าง คือสมาชิกครอบครัวรุ่นใหม่ๆที่ไปเปิดธุรกิจ แต่ขยายธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่เรียกว่าการแตกกงสีนะครับ การเปิดธุรกิจใหม่ไม่ใช่การแตกกงสี หลายๆธุรกิจครอบครัวที่ผมได้เจอ เขามักจะมองว่าการที่ทุกคนทำงานอยู่ในธุรกิจครอบครัว ครอบครัวเดียว อาจจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง ธุรกิจนี่แหละ เขาถือว่าอันนี้แหละคือธุรกิจครอบครัวที่แท้จริง แต่ว่าพอมีสมาชิกครอบครัวรุ่นใหม่ๆ อยากไปเปิดธุรกิจที่มันนอกเหนือ area นอกเหนือความเชี่ยวชาญของครอบครัวเนี่ย ครอบครัวก็จะมองนะว่าเด็กคนนี้ จะแตกกงสีแน่นอน จะไม่กลับเข้ามาทำในธุรกิจครอบครัวแน่ๆ อย่าลืมว่าการแตกขยายธุรกิจครอบครัวมันเป็นสิ่งที่หลายธุรกิจครอบครัวที่ประสบความสำเร็จ แม้กระทั่งธุรกิจครอบครัวที่มาเป็นวิทยากรมาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยเขาก็บอกว่าการแตกขยายเขาเรียกว่าการ diversify คือการเปิดโอกาสใหม่ๆ กระจายความเสี่ยงภายในธุรกิจครอบครัวด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นหลายๆธุรกิจที่ประสบความสำเร็จครับเขามักจะสนับสนุนให้สมาชิกครอบครัว โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆที่เขามีไอเดียส่วนตัวมากเหลือเกินเนี่ยไปลองแตกขยายธุรกิจครอบครัวดู โดยที่กงสีหลักหรือว่าธุรกิจครอบครัวหลักๆ ก็จะมีเงินทุนเป็นทุนทรัพย์กงสี ทุนทรัพย์ครอบครัว ผมจะเรียกว่า Family Business Capital นะครับ เป็นตัวสนับสนุนให้สมาชิกครอบครัวรุ่นใหม่ๆเนี่ยหรือสมาชิกครอบครัวที่เขาอยากไปเปิดธุรกิจใหม่เนี่ย ไปลองลงทุนดู โดยที่อาจจะลงทุนในเชิงเป็นทุน เป็นเงินเป็น equity ต่างๆ หลายธุรกิจครอบครัวที่มีธรรมนูญครอบครัวเขาก็จะมีกฎระเบียบข้อหนึ่งในเรื่องของการกู้ยืมเงิน หรือว่าถ้าเรามี Family Holding เป็นธุรกิจกงสีเนี่ยก็สามารถลงทุนเป็น equity เป็นเงินเป็นสัดส่วนการถือหุ้นแทนได้ เพราะฉะนั้นการเปิดธุรกิจใหม่ไม่ใช่การแตกกงสี แต่เป็นการขยายกิจการ การเปิดโอกาสใหม่ๆ การกระจายความเสี่ยง ทีนี้มองย้อนกลับไป การตั้งมั่นอยู่ในธุรกิจเดิม เพียงแค่ธุรกิจเดียว industry เดียว สมมติถ้าเราเป็นธุรกิจ trading ในเรื่องของเหล็ก และเราอยู่ในเหล็ก เราอยู่ในอุตสาหกรรมเหล็กมาตั้งนานแล้ว สามถึงสี่สิบ ปี มันดูเหมือนเข้มแข็งแข็งแกร่งอยู่นะปัจจุบัน แต่ว่าในอนาคตเราไม่สามารถทราบได้เลยว่าอีก ห้า ปี สิบ ปี หรือภายในปีข้างหน้าเนี่ย อุตสาหกรรมเหล็กมันจะเติบโตหรือถดถอยมากขนาดดังนั้นแล้วการขยาย diversify เนี่ยจึงเป็นทางออกที่หลาย ๆ ธุรกิจครอบครัวเขาก็ได้มองกัน และเขาก็มองว่าอันนี้แหละคือการกระจายพอร์ต คือการสร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้กับสมาชิกครอบครัวที่แท้จริง และเราก็จะได้ใช้สมาชิกครอบครัวรุ่นใหม่ ๆ ที่เราให้การศึกษาเขาดีๆเนี่ยลองไปเปิดโอกาสเพื่อให้ธุรกิจครอบครัว ยังอยู่รอดในยุคที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ทีนี้ครับผมขอย้ายมาเรื่องสำคัญเรื่องที่ สี่ คือเรื่องของ Family Charter แล้วก็ Family Office ธรรมนูญครอบครัวกับสำนักงานครอบครัวนั่นเอง เคล็ดลับที่ แปด นี่แหละ มันเกิดจากคำถามของหลาย ๆ ธุรกิจครอบครัว จากฟลอร์ที่เขาตั้งคำถามกับวิทยากรกับแขกรับเชิญว่า การมีธรรมนูญครอบครัวเนี่ยมันดีนะ แต่มันควรเริ่มทำตอนไหน และจุดตัดตรงไหนเป็นจุดที่ควรที่จะทำธรรมนูญครอบครัวคำตอบของคุณหญิงกอบการเขาตอบได้ตรงจุดแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารให้กับทุกท่านได้ฟังเนี่ยคือว่าธรรมนูญครอบครัวควรทำเมื่อตอนที่สมาชิกครอบครัวทุกคนมีความสุข ไม่ใช่เมื่อมีปัญหานะฮะ เมื่อทุกคนมีความสุข เพราะเมื่อสมาชิกครอบครัว มีปัญหากันเนี่ยการพูดคุยหาข้อตกลงหาตรงกลางเนี่ย มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่าทุกคนก็จะมองในเรื่องของประโยชน์ส่วนตนแหละทุกคนก็จะมองว่า เอ้ยสิ่งที่พูดคุณคุยมาเนี่ยมันเป็นเพียงเพราะประโยชน์ที่คุณต้องการหรือเปล่าไม่ได้มองเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่อย่างใดอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันก็ดูท่วมท้นเหลือเกินมันทำให้การพูดคุยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเหตุและผลแต่มันจะตัดสินใจกันด้วยอารมณ์มากขึ้น ทีนี้เนี่ยหากเราพลิกสถานการณ์ว่าทุกคนมีความสุขทุกคนยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดูยังไม่ได้มีปัญหากันการพูดคุยมันก็จะมีเหตุมีผลมากขึ้นเพราะว่าสมาชิกทุกคนก็จะเริ่มมองมุมที่แตกต่างกันออกไปมองเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นการหาข้อตกลงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วก็พูดคุยเพื่อวางอนาคตกันได้จริงๆแม้บางธุรกิจครอบครัวเขาอาจจะไม่ได้มี option ในการวางธรรมนูญครอบครัวมาขนาดนั้นหลายๆครอบครัวเขาก็เลือกใช้ที่ปรึกษาเพื่อเข้าไปให้ไอเดียเสนอ option ต่างๆให้กับ สมาชิกครอบครัวนี่แหละเพื่อให้เขาเลือกแล้วก็จัดทำธรรมนูญครอบครัวที่มันครอบคลุมแล้วก็เหมาะสมที่สุดกับแต่ละครอบครัวเน้นนะครับว่าธรรมนูญครอบครัวควรทำเมื่อตอนที่ทุกคนมีความสุขมีเวลอยู่ไม่ใช่ตอนที่มีปัญหา มาที่เคล็ดลับที่เก้าครับเรื่องของธรรมนูญครอบครัวแล้วก็ Family Office คุณกอบการท่านก็ได้ชี้แจงอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจโดยมีคุณชนินจากบ้านปูนี่แหละเขาก็เน้นย้ำในประเด็นนี้คือธรรมนูญครอบครัวเนี่ยเป็นเครื่องมือ ในการช่วยสื่อสารนะครับมันไม่ใช่เครื่องมือในการแก้ปัญหามันคือเครื่องมือช่วยสื่อสาร เมื่อทำธรรมนูญครอบครัวเสร็จสมาชิกครอบครัวจะต้องเริ่มสื่อสารระหว่างกันให้มากขึ้นสื่อสารเรื่องอะไรเรื่องกฎระเบียบที่สมาชิกครอบครัวแต่ละคนได้ตั้งไว้นี่แหละสื่อสารเรื่องของการจัดกิจกรรมครอบครัวสื่อสารเรื่องของการวางหุ้นการสืบทอดกิจการการบริหารเรื่องของทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งจะไปลงทุนอย่างไรได้บ้างเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสื่อสารทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นธรรมนูญครอบครัวจะต้องวางช่องทางการสื่อสารให้เหมาะสมเราอาจจะมีสภาครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องและในธรรมนูญครอบครัวที่มันนอกเหนือจากโครงสร้างธุรกิจแน่นอนว่าการประชุมผู้ถือหุ้นก็ต้องมี มีโครงสร้างของกรรมการมีโครงสร้างผู้บริหารที่ชัดเจนในธรรมนูญครอบครัวจะต้องกำหนดว่าสภาครอบครัวคือใครและต้องพูดคุยเรื่องอะไรบ้างพูดคุยกันถี่มากน้อยขนาดไหน นะครับผมพูดคุยกันในเรื่องว่าการประชุมผู้ถือหุ้น มีเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างจะต้องมีการพูดคุยกันเรื่องของปันผลไหมที่เอาเงินออกมาเพื่อดูแลสมาชิกครอบครัวพูดคุยกันเรื่องสวัสดิการครอบครัวการดูแลกันภายในครอบครัวธรรมนูญครอบครัวคือเครื่องมือช่วยสื่อสารตรงนี้นี่คือเคล็ดลับที่เก้าธรรมนูญครอบครัวคือเครื่องมือช่วยสื่อสารทีนี้ครับเคล็ดลับที่สิบ คือเรื่องของ Family Office สำนักงานครอบครัวหลายๆธุรกิจครอบครัวเขามักตีความว่า Family Office สำนักงานครอบครัวเนี่ยมันเป็นเพียงการลงทุนภายในครอบครัวหรือเป็น investment company เท่านั้นเองในความเป็นจริงคือมันไม่ใช่ นะครับ Family Office จริงๆแล้วมันมีเรื่องของการลงทุนแหละอันนี้ก็เป็นหนึ่งหมวกที่สำคัญเป็นหนึ่งบทบาทที่สำคัญของ Family Office แต่อีกหมวกหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกๆคนมองข้ามคือการบริหารภายในครอบครัวอันนี้จะไปเชื่อมโยงกับธรรมนูญครอบครัวแหละ เมื่อเรามีธรรมนูญครอบครัว เราต้องมีการปฏิบัติธรรมนูญครอบครัวนำธรรมนูญครอบครัว into action นำธรรมนูญครอบครัวเนี่ยมาปฏิบัติใช้จริงๆ การปฏิบัติใช้จริงๆ คือการใช้ Family Office ให้มันถูกต้อง การบริหาร Family Office เนี่ยหนึ่งในหลักการหนึ่งที่ทางผมได้ให้บริการสมาชิกครอบครัวหลายๆครอบครัวเนี่ยคือในเรื่องของหน่วยบริหารครอบครัว ตรงนี้แหละคือการบริหาร Family Office บริหารเรื่องของ Family Values บริหารเรื่องของความปรองดอง สร้างความปรองดอง cross check ว่าเราได้สร้างความปรองดองภายในครอบครัวมากน้อยขนาดไหน บริหารเรื่องของการจัดสรรธรรมนูญครอบครัว บริหารในเรื่องของการวางประชุม ประชุมสภาครอบครัว ประชุมกรรมการการลงทุน ประชุมผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาชิกครอบครัว เรามีการจัดประชุม Family Office เลขา คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีภายในครอบครัวนี่แหละ สักหนึ่งหรือสองคน หรือจะมีคนนอกเข้ามาช่วยเหลือก็ได้เนี่ย ก็จะต้องเป็นคนที่ช่วยสนับสนุนให้กฎระเบียบต่างๆ ภายในธรรมนูญครอบครัวเนี่ยดำเนินต่อไปได้ เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของการลงทุนเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่ สิบ คือ Family Office ไม่ใช่ Investment Company แต่ Family Office จะต้องมีบทบาทหน้าที่ในการลงทุนและบริหารครอบครัวอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นมืออาชีพที่สุด ก็มีประมาณนี้แหละครับ เป็น สิบ เคล็ดลับจาก สี่ เรื่องสำคัญในงาน SET Family Business ครั้งที่สอง สองวันที่ผ่านมานะครับ ผมเอามาสรุปให้ทุกคนฟัง หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกธุรกิจครอบครัว หรือว่าบุคลากรที่กำลังหาความรู้ภายในธุรกิจครอบครัวอยู่นะครับ ก็วันนี้คงต้องลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ